สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณสาดีคอนแทคนะครับ ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปดูรีวิวที่ทีมงานได้ไปสัมภาษณ์ลูกค้ามานะครับ หลายท่านทานดีคอนแทคและดีขึ้น และประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคมาก เดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมกันเลยนะครับ ตามมาเลยครับ
เป็นต้อกระจกค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
เป็น ต้อกระจกมาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้2 เดือน ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
แม่มีอาการคันตาแสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
คุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค